ณ ป่าลึกที่แสงจันทร์ทอดยาวเป็นสีเงินบนผืนดิน มีงูเห่าคู่หนึ่งพัวพันกายอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ งูตัวเมียมีเกล็ดสีน้ำตาลเข้มมันวาว ส่วนงูตัวผู้มีสีดำสนิทดุจถ่าน ทั้งสองเป็นคู่รักที่ผูกพันกันมายาวนานหลายฤดูกาล ท่านพี่ งูตัวเมียกระซิบเสียงแผ่วเบา เกล็ดของมันสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ หากเราต้องจากกันด้วยเหตุใดก็ตาม ขอให้สัญญานะว่าไม่ว่าจะเกิดใหม่อีกกี่ภพชาติ เราจะตามหากันและครองคู่กันอีก งูตัวผู้ยกศีรษะขึ้น พ่นลมหายใจเบาๆ แน่นอน แม่นางของข้า สัญญาของงูเป็นดั่งเหล็กกล้า ไม่ว่าเจ้าจะเกิดใหม่เป็นอะไร ข้าจะจำกลิ่นอายของเจ้าได้เสมอ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในร่างมนุษย์ เทวดา หรือแม้แต่สัตว์เล็กๆ ข้าก็จะตามหาเจ้าให้พบ และเราจะรักกันเช่นนี้ตลอดไป พวกเขาพันเกลียวกันแน่นขึ้น ราวกับต้องการตอกย้ำความผูกพันที่จะไม่สลายไปชั่วนิรันดร์ คำสัญญานั้นถูกผนึกไว้ใต้เงาจันทร์ ในค่ำคืนที่แสนเงียบสงบในป่าใหญ่ ไม่นานหลังจากนั้น พรานป่าคนหนึ่งก็ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของพวกเขา ความพลัดพรากที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็มาถึง งูทั้งสองสิ้นใจลงเคียงข้างกัน โดยมีคำมั่นสัญญาเป็นดวงวิญญาณที่ตามติดไปกาลเวลา ผันผ่านไปเนิ่นนานหลายสิบปี งูตัวเมียได้ถือกำเนิดใหม่ในร่างของมนุษย์ หญิงสาวผู้งดงามนามว่าบุหงา เธอเติบโตขึ้นในหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบ บุหงาเป็นคนจิตใจดี มีดวงตาที่เศร้าสร้อยอย่างประหลาด และมักจะรู้สึกเหงาอยู่เสมอ แม้จะรายล้อมไปด้วยผู้คนก็ตาม สิ่งที่ขาดหายไปคือความทรงจำในอดีตชาติ เธอไม่เคยรับรู้เลยว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นงูเห่าที่ผูกพันรักใคร่อย่างลึกซึ้ง ในเวลาเดียวกัน งูตัวผู้กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าขันยิ่งกว่า เขาเกิดใหม่เป็นกบตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ มีผิวสีเขียวเข้ม และมีดวงตาที่วาววับราวกับเพชรในความมืด เขาชื่อว่าอัคคี น่าแปลกที่อัคคีจำอดีตชาติได้ทั้งหมดทันทีที่เขาลืมตาดูโลกในฐานะลูกอ๊อด อัคคีก็ตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวด ข้ามาเกิดเป็นกบหรือนี่ แล้วนางของข้าเล่า นางจะเกิดเป็นอะไรกัน แล้วคำสัญญาของเรานางจะยังจำได้ไหมนะ ทุกๆวัน อัคคีจะนั่งอยู่บนใบบัวที่สนามใกล้หมู่บ้าน เขาเงี่ยหูฟังเสียงกระซิบของสายลมและเสียงผู้คน พยายามค้นหากลิ่นอายของแม่นาง ผู้เป็นที่รัก แต่การเป็นกบนั้นช่างยากลำบากเหลือเกิน ร่างกายของเขาไม่เหมาะกับการเดินทางไกล การสื่อสารก็ทำได้แค่ส่งเสียงร้องออบออบเท่านั้น ความแตกต่างของภพชาติทำให้คำสัญญาดูเลือนรางและน่าขัน แต่สำหรับอัคคี ความรักและความผูกพันนั้นชัดเจนเสมอ เขาเฝ้ามองดูหมู่บ้าน และภาวนาให้บุหงาปรากฏตัวขึ้น เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเธออยู่ในร่างใด และเขาจะทำอย่างไร เพื่อทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ใต้แสงจันทร์ในชาติที่แล้ว บุหงาเติบโตเป็นหญิงสาวที่รักความสงบ เธอชอบใช้เวลาอยู่ใกล้ธรรมชาติ โดยเฉพาะที่สะบัวท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่เธอรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยอย่างน่าประหลาด แม้จะไม่มีเหตุผลใดๆให้ต้องรู้สึกเช่นนั้น วันหนึ่ง ขณะที่บุหงากำลังนั่งอยู่บนขอบสระบัว หย่อนเท้าลงไปในน้ำเย็นฉ่ำ เธอกำลังใช้ดอกบัวตูมมาจัดช่ออย่างเพลิดเพลิน จู่ๆก็มีเสียงออบดังสนั่นมาจากใบบัวใหญ่ที่สุด อัคคี กบตัวผู้ที่นั่งซุ่มเงียบมานานหลายเดือน รู้สึกราวกับมีฟ้าผ่าลงกลางใจ ทันทีที่หญิงสาวผู้นั้นก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นอายที่คุ้นเคย กลิ่นอายของเกล็ดสีน้ำตาลเข้มมันวาวที่เขาเคยพัวพันด้วยเมื่อชาติก่อน มันชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ นี่คือนางของข้า นางเกิดเป็นมนุษย์จริงๆด้วย อัคคีดีดตัวกระโดดขึ้นมาอยู่บนขอบบัวที่ใกล้กับบุหงาที่สุด ดวงตาของเขาจ้องมองบุหงาอย่างไม่กระพริบด้วยความรัก ความคิดถึง และความเจ็บปวดที่สื่อสารออกไปไม่ได้ บุหงาตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นกบตัวใหญ่ผิดปกติ แต่เธอก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้ากบตัวใหญ่น่ารักจังเลยนะ เธอเอานิ้วชี้แตะเบาๆที่ใบบัวข้างหน้าอัคคี อัคคีแทบอยากจะตะโกนชื่อของเธอออกมา อยากจะเล่าเรื่องคำสัญญาเมื่อชาติที่แล้วให้เธอฟัง อยากจะบอกว่าเขาจำได้ว่าพวกเขาสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป แต่สิ่งที่เขาทำได้มีเพียง ออบออบ เสียงร้องที่ดังก้องนั้นเต็มไปด้วยความหมายมากมาย แต่บุหงาฟังแล้วก็ได้แต่หัวเราะเบาๆ นึกว่าเป็นแค่เสียงร้องทักทายของเพื่อนตัวน้อยเท่านั้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บุหงาก็จะมาที่สระบัวแทบทุกวัน และอัคคีก็จะปรากฏตัวอยู่บนใบบัวใหญ่เสมอ ราวกับเป็นผู้พิทักษ์ที่เฝ้าดูความรักของตนอยู่ห่างๆ เขาตระหนักดีว่าการสื่อสารและการทำตามสัญญาในร่างกบนั้นเป็นเรื่องแทบเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะคำมั่นที่ให้ไว้นั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เมื่ออัคคีรู้ว่าบุหงาคือหญิงสาวผู้เป็นที่รักจากอดีตชาติ เขาก็เริ่มหาทางที่จะสื่อสารกับเธอให้ได้ อัคคีลองพยายามหลายวิธีตามความสามารถที่กบจะทำได้ 1 คือ การวาดรูป อัคคีใช้กิ่งไม้เล็กๆคาบไว้ในปาก และพยายามจะขีดเขียนรูป งูเห่าคู่หนึ่งพัวพันกัน บนโคลนแห้งริมสระ แต่เมื่อเขาเขียนได้ครึ่งทาง ร่างกายที่งุ่มง่าม และลื่นก็ทำให้ลายเส้นบิดเบี้ยวจนดูเหมือนเพียงรอยข่วนของสัตว์ทั่วไป บุหงาเห็นแล้วก็แค่ยิ้ม นึกว่ากบตัวนี้กำลังเล่นโคลน 2 คือ การแสดงออกด้วยดวงตา ทุกครั้งที่บุหงามาที่สระ อัคคีจะจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความคิดถึงและความเจ็บปวด เขาหวังว่าดวงตาที่เคยเป็นของงูผู้หยิ่งผยองจะสามารถสื่อความหมายได้ แต่สำหรับบุหงา เธอมองว่ามันเป็นเพียงดวงตาของสัตว์เลี้ยงที่เชื่อง ซึ่งต้องการอาหาร 3 คือ การมอบของขวัญ อัคคีพยายามหาของขวัญที่ดีที่สุดที่กบจะหาได้ เขาคาบหอยทากตัวเล็กๆ หรือดอกไม้ป่าที่สวยงามที่สุดมาวางไว้หน้าเท้าของบุหงา แต่บุหงากลับเข้าใจผิด คิดว่าของเหล่านั้นเป็นของที่ตกลงมาจากกระโปรง หรือเป็นอาหารที่กบหามาได้เท่านั้น เธอเพียงแค่พูดขอบคุณด้วยเสียงอันอ่อนโยน ออบออบ อัคคีร้องอย่างสิ้นหวังในใจ ข้าคือท่านพี่ของเจ้า เจ้ารับปากว่าจะจำข้าได้ เหตุใดเจ้าจึงลืมคำสัญญาของเราใต้ต้นไทรใหญ่เมื่อแสงจันทร์ทอดยาวเล่า ความพยายามของเขาไม่เป็นผล บุหงาปฏิบัติต่อเขาด้วยความเอ็นดูแบบมนุษย์ที่มีต่อสัตว์ แต่ไม่ใช่ความรักแบบคู่ชีวิต อัคคีรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในร่างที่น่าสมเพชนี้ ความจริงที่ว่าคู่รักของเขาอยู่ตรงหน้า แต่ไม่สามารถจำเขาได้แม้แต่น้อย เป็นความทรมานที่แสนสาหัสยิ่งกว่าความตายในชาติที่แล้วเสียอีก ความหวังของอัคคีเริ่มสั่นคลอนเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของบุหงา เขาคือ นายมั่น ชายหนุ่มรูปงามและมีฐานะดีจากหมู่บ้านใกล้เคียง นายมั่นเริ่มมาเยี่ยมบุหงาที่บ้านบ่อยครั้ง พวกเขาเดินเล่นด้วยกัน และนายมั่นก็มักจะเล่าเรื่องสนุกๆให้บุหงาฟัง บุหงาดูมีความสุขกับการมีใครบางคนมาเติมเต็มความเหงาในใจของเธอ ความผูกพันของมนุษย์เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและรวดเร็ว ข่าวการมั่นหมายระหว่างบุหงาและนายมั่นแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่ออัคคีได้ยินเสียงชาวบ้านซุบซิบคุยกันเรื่องนี้ หัวใจของเขาในร่างกบก็ปวดร้าวอย่างแสนสาหัส คำสัญญาของเรากำลังจะถูกทำลายเพราะ นางลืมไป หมดสิ้นหรือนี่ ในวันหนึ่ง บุหงากับนายมั่นเดินมาถึงสะบัว นายมั่นหยอกล้อกับบุหงาด้วยความรักใคร่ และเขาก็สังเกตเห็นกบตัวใหญ่ที่จ้องมองพวกเขาจากใบบัว เจ้านี่เองหรือกบใหญ่ที่ชาวบ้านลือกันว่าเชื่องนัก นายมั่นพูดอย่างไม่ใส่ใจ แล้วก็ใช้ไม้เรียวที่ถืออยู่แหย่ไปที่ใบบัว เพื่อไล่อัคคีให้กระโดดหนี อัคคีรู้สึกโกรธแค้นอย่างรุนแรง เขายืนนิ่ง ไม่ยอมกระโดดหนี และจ้องมองนายมั่นอย่างดุดัน ดวงตาของเขาไม่ได้มีแววความเชื่อง แต่เป็นความโกรธแค้นของอดีตงูเห่าที่ถูกรุกรานอาณาเขต และถูกแย่งชิงคู่รัก บุหงารีบห้ามคู่มั่นของเธอ อย่ารังแกมันเลยค่ะ มันเป็นเพื่อนของบุหงา การกระทำของบุหงาไม่ได้ทำให้อัคคีรู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกเหมือนเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่น่ารักตัวหนึ่งในสายตาของเธอ ไม่ใช่คู่ชีวิตที่ผูกพันกันด้วยคำสัญญาแห่งภพชาติ อัคคีรู้ดีว่าไม่มีทางที่เขาจะสามารถรักษาสัญญาแห่งรักได้ในร่างของกบตัวนี้ การที่บุหงากำลังจะแต่งงานกับนายมั่นคือจุดจบของทุกสิ่ง เขาตัดสินใจทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แต่เป็นทางเดียวที่จะทำให้บุหงาระลึกถึงอดีตได้ เขาจะต้องแสดงหลักฐานของชาติที่แล้วออกมาอย่างชัดเจนที่สุด แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตที่สองนี้ก็ตาม ในวันที่มีงานเลี้ยงมั่นอย่างเรียบง่ายของบุหงาและนายมั่น อัคคีได้กระโดดออกจากสะบัว และคลานฝ่าพงหญ้าขึ้นไปยังบริเวณงานเลี้ยง ดวงตาของเขามุ่งตรงไปยังบุหงาผู้เป็นที่รัก ซึ่งกำลังยิ้มแย้มอยู่เคียงข้างคู่มั่น เมื่อเขามาถึงกลางวง บุหงาและแขกเหรื่อทุกคนต่างก็ตกใจที่เห็นกบตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นกลางงานมงคล ออบออบอัคคีร้องเสียงดังที่สุดเท่าที่เคยร้องมา เสียงนั้นไม่ได้มาจากลำคอของกบ แต่มาจากความเจ็บปวดและรักมั่นคงของดวงวิญญาณงูเห่า อัคคีใช้พลังทั้งหมดของเขา พลังที่ยังหลงเหลืออยู่ในสัญชาตญาณสุดท้าย เขาเบ่งผิวหนังให้ตึง จนเกิดรอยแตก และเริ่มผลักดันสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติที่แล้วออกมาต่อหน้าต่อตาของบุหงาและทุกคน อัคคีบิดร่างกายอย่างทรมาน ก่อนที่เกล็ดสีดำมันวาวของงูตัวผู้ในชาติก่อนจะปรากฏออกมาอย่างช้าๆที่ด้านหลังของเขา มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของเกล็ดงูที่งอกออกมาจากร่างกบ ก่อนที่ร่างของเขาจะอ่อนปวกเปียกและล้มลงแน่นิ่ง ภาพนั้นช่างน่าตกใจและแปลกประหลาด แต่สำหรับบุหงา ทันทีที่เธอเห็นเกล็ดสีดำนั้น เหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านศีรษะ ความทรงจำทั้งหมดพรั่งพรูเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรง ภาพเงาจันทร์ทอดยาวใต้ต้นไทร ภาพงูเห่าสีดำที่โอบรัดเธอไว้ คำสัญญาที่ว่าเราจะตามหากันและครองคู่กันอีก ท่านพี่ บุหงาตะโกนชื่อที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเก็บอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ เธอรีบวิ่งเข้าไปหาอัคคี น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจที่จำเขาไม่ได้ ข้าขอโทษ ข้าลืมคำสัญญาไปได้อย่างไร นายมั่นและแขกคนอื่นๆพยายามดึงตัวบุหงาออกมา แต่เธอไม่ยอมปล่อยร่างกบที่ไร้ชีวิตนั้นไว้ อัคคีได้ทำสำเร็จแล้ว เขาได้ทำตามคำสัญญา แม้จะต้องตายถึง2 ครั้ง และต้องใช้ร่างที่แสนน่าสงสารนี้เป็นเครื่องบูชาเพื่อปลุกความทรงจำของคู่รักในที่สุด คำสัญญาก็ได้รับการเติมเต็ม แม้จะเต็มไปด้วยความเศร้าโศก บุหงาจำอดีตชาติได้ และในชาติต่อไป ทั้งสองวิญญาณก็จะได้พบกันอีกครั้ง ตามคำมั่นที่ให้ไว้ใต้แสงจันทร์นิรันดร์